สวัสดีครับพบกับรายการ ExtremeRuleGammer นะครับ วันนี้เราจะมา crash เกม Call of Duty World at War นะครับฮะเอาเฮ้ยทำไมมันกระตุกจังวะกลับขอโทษนะฮะกระตุกอ่ะ ก็คือ ก็ขอโทษนะที่ห่างหายไปนานคือ
Makin Atoll. Little more than sand, trees, and a small Japanese military base.
ไม่รู้จะพูดทำไม <laughs> ก็คือโปรแกรมรวมไฟล์วิดีโอผมอ่ะมันหมดอายุนะเลย คือถ้าผมถ่าย
Miller's reconnaissance team landed there almost a week ago.
มาในแฟลชเนี่ย ก็ต้องแบบว่าไง แยกไฟล์แล้วไฟล์มันน้อยด้วย
Since then, we've heard nothing.
ก็เลย
The waiting's over.
นะ
We're going in.
ห่างหายไปนานแล้วเราไม่ต้องพูดมากทำ เพลงนะครับ
For all we know, they're
คลิปนี้อาจจะไม่หาก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งเกม Call of Duty World at War เนี่ยมาโดยผลิตโดยActivision ในปี 2007 นะครับ ซึ่งออกในปี 2007 เป็น เกมแนว
You think 'cause you say nothing,
FPS Action กู
you are strong?
ติดอยู่ในคัดเฮ้ย นะครับ
貴様は強くない。
นะครับ เกมนี้มันจะเล่าเรื่องถึงประวัติสงครามโลกครั้งที่2ครับ
強情なやつめ。
เราจะ
米兵どもはみんなこうなのか。
ได้เล่นเป็นสองฝั่งนะครับ เราจะได้เป็นฝั่งอเมริกาแล้วก็รัสเซียนะครับ เพื่อต่อถ้ารัสเซียเนี่ย ถ้าเราดำเนินเรื่องของฝั่งรัสเซียนะครับ คือเราจะได้สู้กับกองทัพนาซีเยอรมนีนะครับ แต่ถ้าเราเล่นอเมริกาเราจะสู้กับไอ้เหี้ยไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ยุ่นไอ้ยุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
二人とも殺せ。
พวกญี่ปุ่นนะครับ มาถึงเราก็โดนฆ่าเลยนะครับ เพื่อนเราทำไมกระตุกงี้วะ
Go to hell.
ถ้ากระตุกก็ขอโทษด้วยนะ เครื่องกูนี่ก็มันดูเหมือนไม่ค่อยจะเน่าแล้ว
貴様は強くない。
ผมชอบภาคนี้อย่างหนึ่งนะคือแบบว่า
Miller,
ลืมบอกไป ถ้า Call of Duty Modern Warfare กับ
you're okay. Thank God.
ของพวก World at War หรือ
We're gonna make them pay for what they've done.
ของ Black Ops เนี่ย มันจะผิดคนละค่ายกันนะ ถ้า Black Ops World at War Black Ops กับ World at War เนี่ย มันจะเป็นไอ้นี่
Grab a rifle. We're gonna tear this place apart.
ของ Hypexcel นะครับ แต่ถ้า Modern Warfare นี่จะเป็นของ
Roebuck, signal the strike team.
อะไรวะ Infinity Ward นะครับ เราไม่ต้องพูดมากทำเพลงครับ มาถึงแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่ง เบาเสียงก่อน กูก็ลืมทุกทีเลย <laughs> นะครับ เอาประมาณนี้ก็พอ ครับ ได้ยินไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ยินเลย อะไรมาเนี่ย ซาว เฮ้ย อะไรมาเนี่ย ยิงมัน อ้า ระเบิด คือภาคเนี้ย คุณต้องประหยัดกระสุนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนภาคของ Modern Warfare นะ คือ Modern Warfare มันมีให้เก็บอยู่แล้วครับ เฮ้ย อะไรวะ ภาคเนี้ยระวังไอ้พวกไอ้คือทหารญี่ปุ่นแฮะข้อมันผมไม่ค่อยชอบทหารญี่ปุ่นนะ มันชอบแบบว่าวิ่งไง มันลุกใส่เราอะเฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้สัส นะครับ เนี่ยมาถึงเนี่ย ถ้ามันวิ่งมาหาเราอย่าคิดว่าเอาปืนไปยิงมันก็คงมันมีปัญหานะครับ เอาไอ้เหี้ย ควยอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไงหมาแม่งมาป้อครับเดี๋ยวก็เตะลงให้นะครับเฮ้ยเอา ไปมั่ว มามึงมานะครับ ไอ้เหี้ยอะไรโอ้ย เราอย่าไปปาณีพวกมันนะครับ การเป็นทหารที่ดีอย่าไปปาณีใครนะครับ โอ้โหนี่กูสอนให้คนได้เร็วอ่ะโอ้ยแม่งยิงกันมันเลยนะครับ การเล่น multiplayer เกมนี้ก็โอเคครับแต่กูจะมาพูดทำไมเกมมันนานแล้ว ผมชอบปืนเกมนี้ผมชอบปืนไฟนะ ปืนไฟไม่โคตรได้ใจอ่ะเฮ้ยมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรเกมนี้แม่งเลือดสาดได้ใจครับพูดตรงครับ M1 แกรัส นะครับ มามึงมา กูไม่อยากชักว่าว ไปดูเอานี้มาขำไม่เลิกเลยครับอะไรครับเอาละครับอุ้ยอีเหี้ยอีสัตว์อีดอกทองอีเอสห้าอุ้ย ด่าเก่งนี่ตัวกู มา อุ้ย เจียวเจียวเปรี้ยวเปรี้ยว เอ้ย ยือ มีแล้วดีกว่า
Good work, Marines. Keep it up.
คือผมเป็นประเภทที่ว่าเวลาเล่นเกมพวกแนว FPS หรือ Call of Duty เนี่ย เกมพวกนี้นะจะชอบวิ่งนำ ก่อนเพื่อนตลอดครับคือเหมือนว่าเราทำเป็นเก่งอะ
Creeps me out. Tojo's at home in this shit.
<laughs> พอ ตัวเองตายทีนะแบบว่ามันจะแม่งเหมือนแบบว่าตัวเองบ้าบ่นไม่เลิกเลยไอ้เหี้ยสัตว์กูไม่ทำไม
Eyes peeled.
กูต้องไปกูบ่นเงี้ยครับนะครับจะไปไอ้เหี้ยมึงติดตันเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปุ่ม
Temple.
มึงมาแล้ว มันมาแล้ว มามึงมา มา ผมไม่คือไงเกมพวกสมัยสงครามโลกอ่ะเขาไม่ อยากปืนไรเฟิล
Support squad should be there any minute now.
แต่ผมเขาให้เก็บแต่ปืนไรเฟิลผมชอบเปลี่ยนนะไปปืนกล <laughs> รูปร่างอัปลักษณ์ไงผมก็ต้อง เอาผมชอบปืนกลนะครับพุ่งตรง
Pick up the pace, people.
เนี่ยถ้า M1 แกรัสนี่ยังพอทนได้ครับมันปืนไรเฟิล auto นะครับ semi-auto นะ มึงทำอะไรเพื่อนกูมึงอย่าโอ้โหเพี้ยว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  โอ้โหยิงกันอย่างประมาณ เว้ย สปอตไลท์ ไอ้เหี้ย คุยอะไรเรา อะไรเดี๋ยวไปตุ๋ยแม่งเลยสัตว์มากูได้ข่าวว่าตูดมึงอร่อยไหมเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นแม่ง อะไรอีกไอ้ยุ้ยไอ้ยุ้ยนี่เหี้ยเลย โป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 เป้ง นะครับโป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 เป้งผมเวลาเล่นเกมพวกเนี้ยไม่ค่อยจะประหยัดกระสุนเท่าไหร่หรอก <laughs> พูดตรงนะเกมออฟไลน์เนี่ยไม่เคยประหยัดกระสุนหรอกแต่เกมพวกออนไลน์เนี่ยโคตรประหยัดเลยแม่งแบบว่าไงตายทุกรอบก็คือตายเพราะประหยัดกระสุนเหี้ยนี่ bug เหี้ย คุยอะไรเล่าไอ้เหี้ยนี่ก็ติดลมโอ้ เวียบ้าตาย ไปดีกว่าเพื่อนฝูง เฮ้ยยูสเตรช จำเอาไว้ เนี่ยครับมันจะรอบตุ๋ยเรานะครับ โอ้เพื่อนเราเปล่าอ๋อไม่ใช่ เอ๊ะอะไรอะไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหมันมาเต็มเลยโอ้โห ยิงมันยิงแม่งดิโอ้โห มาอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบหาที่หลบ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้จอร์จอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนายทำอะไรของนายอ่ะ มานะครับ ปิ้ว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  ปุกปุกแก๊ก อะไรมึงอีกกูรำคาญมึงอะไร แต่ดำแต่ดำ ดำเนินเกมอย่างรวดเร็วโอ้โหรวดเร็วมากโอ้ย มองไม่เห็นที่อะไรเย็ดมาก อะไรกันเนี่ย โอ้ย กูต้องมาเริ่มทางนี้อีกใหม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนฝูงนายต้องบุกไปแล้วล่ะ กูจะซุ่มไว้ เร็ว เร็ว กูต้องหย่อนระเบิดใช่ไหมเนี่ย
What the hell? Who took these guys out?
What the hell
Radio command. Find out if another unit came in ahead of us.
โอ้เซเปอร์ด้วย ไอ้เหี้ย
Ambush! Move! Move!
แอบัตเชี่ยแล้วโอ้โหมันแกล้งทำเป็นศพนี่ว่าไอ้เหี้ยนี่ ไม่ได้ละ พระเอกต้องบูครับพระเอกต้องเป็น พระเอกตัวจริงครับ AJ DVD ครับ ไอ้เหี้ย ควายเรา มา อุ้ย กลัวอะไรอีก ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลยเนี่ยอุ้ย แต่วันนี้กูเริ่มกาก เดิมเดิมเดิมอุ้ยไอ้เหี้ย กูจะหลบ แม่งจะยิงแย่งที่หลบกูทำไมเนี่ยเฮ้ยไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่กูเล่นระดับยากสุดไงเนี่ยไอ้เหี้ยระเบิด ตูม โอ้ย มาไอ้ยุ้ยไอ้ยุ่นนี่ยุ้ย เหี้ยนะไอ้
Compound's just ahead.
ยุ้ย
Keep moving. Robot, start the truck!
เอ้ย
Miller, use your knife and put a hole in that door.
แล้ว ระเบิดไปก่อนใส่พื้นที่เอาละ ชึก ชกแช่งแฟบทีบครับไม่ฉีบเซ็ง เอาจุดไฟเลยพี่
Go, go, go!
ลุยแม่งสปาร์ตัน คุยอะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่ครับมันเลยครับโอ้อย่างงี้แม่งอย่างงี้ผมแม่งได้ใจครับทำอะไรมันติดลมเหรอสัตว์ โอ้ไม่เอาเหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยระเบิด
Get back here!
ไฟแล้วโห เร็ว พังประตูแล้ว โอ้ยเหี้ยแม่งลงกันมาเต็มโอ้ยระเบิดระเบิดตูม
Guard that door!
โอ้ กูระเบื่อแม่งเนี่ย
Plant the charges.
เว้ยข้างนอก ชิบหายละ
Timer's fried. We may only get a few minutes before detonation.
โอ้ย ยิงแม่ง
We're leaving now! We need to get to the extraction
คุยอะไรวะเนี่ย คิดจะลอยตูดแบบลอยยาก
Miller,
อะไรเฮ้ยขอให้อพยพแล้วเอ้ยเปลี่ยนปืนก่อน โปะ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  โปะ โปะโปะโปะ สองไม้สุดท้าย แล้วเอื้อ เอื้อ ไอพวกสมุไร อีเหี้ยเร็วเอากูออกไป บรรจุแก๊กแก๊ก เร็วลากกูลงเร็วกูไม่อยากตายไอ้เหี้ยเร็ว ไปเร็วๆ โอ้ย ครับ
Where's the fireworks?
เออ
Tell me those charges weren't duds.
อีเหี้ย
They better not be.
เฮ้กูได้กลับบ้านแล้ว นะครับงั้นขอจบการ cast เกม Call of Duty World at War เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ